มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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 
เอาละครับก็กราบสวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Maze Pirate กันแล้วนะซึ่งเป็นเกมวันพีที่คนสร้าง G Pirate เป็นคนสร้างเกมนี้นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยหงวงเฮงดีมากเลยเพราะว่าผลปีศาจมันเยอะมากแล้วก็เกาะสวยด้วยนี่ระบบการเคลื่อนไหวครับนี่ฮะตีลังกาเด็ดครับผมนี่ฮะแล้วก็กดวิ่งครับนี่ฮะ ถือว่าระบบการเคลื่อนไหวนี่ดีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็สามารถกระโดดได้แบบรัวๆเลยนะครับนี่ฮะโอ้โหเป็นไง กระโดดได้ยันดาวอังคารเลยมั้งเนี่ยนะครับผมนี่ฮะก็โอ้โหก็มีแบบว่าเก็บปกก็มีหมดด้วยนะครับผมนี่ฮะอ่ะก็ตอนนี้มีหมัดสุกุนะแล้วก็ผลปีศาจด้วยนะครับผลปีศาจบอกเลยว่าเยอะมากเดี๋ยววันนี้จะมาสอนหาหมัดสุกุนะแล้วก็ตามด้วยบอกจุดสุ่มผลปีศาจนะครับนี่ฮะซึ่งจะมีผลปีศาจแบบระดับ common ระดับ rare epic โอ้โหน่าเล่นมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะนี่มาดูระบบเกมก่อนนะครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับแล้วก็จะมีระบบอัพ strength นะครับนี่ฮะ มีค่าหมัดค่าเลือดค่าดาบค่าผลแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ally ด้วยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าเก็บของดิ ผมเก็บออฟสุกุนะมาเพียบเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะระบบเก็บของนะครับแล้วก็มีกระเป๋าดาบด้วยนะฮะโอ้โหเป็นไงนะฮะแล้วก็ตรงนี้มีที่ reset stat นะครับ reset stat 100 บาทแล้วก็ระบบการฟาร์มเวลเกมนี้จะเป็นการแบบว่าตี monster โดยไม่รับ quest นี่เราสามารถตี monster โดยไม่รับ quest ได้แล้วก็เกาะแรกมีคาตานะขายด้วยนะครับนี่ฮะฟาร์มตังฟาร์ม candy อะไรอย่างนี้นะครับ candy เนี่ยเอาไปสุ่มผลปีศาจนะผู้ชมนะครับโอ้ย ผมไม่ได้อัพเลือดเลยนะฮะจะบอกว่าผมได้ยศ YouTube ด้วยนะผู้ชมนี่ฮะโคตรเท่นะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูหมัดสุกุนะกับอาจุดสุ่มผลปีศาจกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนนะฮะซึ่งมันจะอยู่ที่เกาะฮาโลวีนครับนี่ฮะซึ่ง สมมติว่านี่คือเกาะแรกใช่ไหมให้คุณผู้ชมครับมาที่หน้าเกาะแรกแล้วก็หันไปตรงนี้นะครับนี่คือหน้าเกาะแรกนะครับแล้วก็หันไปฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไปข้างๆเกาะตรงนี้ นี่กระโดดมาเลยครับกระโดดมาเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เราจะอยู่ในมุมนี้ของเกาะแรกใช่ไหมนะครับผมนี่ฮะเราก็หันไปตรงนี้ครับมันจะมีเกาะที่มีเหมือนหอคอยอ่ะนะครับนี่ฮะมันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยครับแล้วก็ไปเลยครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะขอฆ่าตัวตายไปนะฮะอ่ะจุดสุ่มผลปีศาจก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็วิธีการสุ่มเลยนะฮะก็คือเราต้องใช้ candy ครับค่าเงิน candy คือให้เรามาตีซอมบี้ตรงนี้นะครับนี่ซอมบี้ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้มันก็จะได้ candy นะครับผู้ชมนี่ฮะไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็เอา candy เนี่ยมาทำการสุ่มได้เลยถามว่าฟาร์มยากไหมไม่ยากหรอกมาตอนเลเวล70ก็ได้นะคุณผู้ชมผมมาตอนเลเวล50เอ้ยผมมาตอน20เวลนะนี่ฮะแล้วก็ตีซอมบี้เรื่อยๆแล้วก็เก็บสะสม candy บอกเลยว่า easy แล้วก็หมัดสุกุนะวิธีการทำบอกเลยว่า easy มากคือวิธีแรกเลยหมัดสุกุนะให้เรามาที่เกาะนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็ตีซอมบี้เพื่อหาชิ้นนี้นี่มันจะชื่อว่าCastle of นี่ชิ้นนี้เลยนะครับผม Castle Orb นะครับแล้วก็ตามด้วย Sukuna Finger นะครับให้เราเนี่ยมาที่ฝั่งนี้นะครับมันจะมีซอมบี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะ drop Sukuna Finger นะครับฝั่งนี้จะ drop เป็น Castle Orb ให้เราหา2อย่างนี้นะครับนี่นิ้วแล้วก็ orb นะครับแล้วก็ตามด้วยฟาร์ม candy ครับ 1,500 candy พอเรามีครบแล้วนะครับนะตามที่ผมบอกไปให้เรามาที่หอคอยครับแล้วก็ขึ้นมาด้านบนครับผม แล้วก็มาที่ด้านหลังหอคอยนี่ เราจะเจอกับสุกุนะนะครับนี่ฮะนี่ใช้แค่นี้เองคุณผู้ชมนะฮะใครมีตังค์ปุ๊บซื้อได้เลยครับผมนี่ฮะผมซื้อมาแล้วผมก็เลยแบบว่าขอเก็บของดีกว่านี่มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับหมัดพลังของสุกุนะบอกเลยว่าโคตรโหดนะฮะควรทำเลยครับนี่ฮะฟาร์มตังฟาร์มเวลฟาร์มเงินดีมากแล้วก็โหดด้วย skill แรกครับเป็นการตัดขึ้นนี่ นะครับยิงไกลได้ด้วยครับแล้วก็ skill 2ครับเป็นการยิงธนูไฟนะครับนี่ฮะ ยิงธนูไฟ skill 3นะครับนี่บอกเลยว่า skill 3ดีมากก็เพราะว่ากางอาณาเขตได้นี่ฮะ เป็นการกางอาณาเขตครับคุณผู้ชม นะครับแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่า cooldown โคตรเร็วนี่ฮะ เฮ้ย โคตรโกงเลยครับนี่ฮะตอนแรกที่ผมเล่นนี่ผมแบบ ทำไมมันเกรียนขนาดนี้วะแล้วก็ไอ้พวก orb สุกุนะนิ้วสุกุนะเนี่ยฟาร์มง่ายมากนี่ฮะแป๊บเดียวได้เลยนะครับผมนี่ฮะหมัดสุกุนะเก่งเก่งมากนี่ครับ นี่เดี๋ยวให้ดู cooldown ปึ๊บ cooldown เร็วแต่ถ้าเลข cooldown ไม่ค่อยเร็วนะแต่ถ้า3 cooldown เร็วมากนะฮะอ่ะก็นี่ก็คือหมัดสุกุนะหาง่ายๆเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองสุ่มผลปีศาจดูนะฮะนี่ ร้านสุ่มผลปีศาจนะครับก็จะใช้ candy อยู่ที่500 candy นะคุณผู้ชมนี่ฮะก็ตอนนี้ผมมีผลชิชิไม่รู้ว่าผลอะไรนะเดี๋ยวเรามาลองใช้ดีกว่านี่ท่าแรกครับ ท่าแรกเป็นการ เหมือนเป็นการยิงระเบิดนะเหมือนจะเป็นโอ้โห cooldown เร็วด้วยแล้วก็ระยะไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าน่าจะไกลอยู่ครับไปถึงตัวนู้นเลยนะฮะนี่เป็นผลระดับสีม่วงนะครับนี่ฮะ skill ที่2เป็นการยิง beam นะครับนี่ฮะ skill ที่3ครับเป็นการเปิดบ่อหุย ผลปีศาจที่โกงนะครับ แต่ไม่มีท่าบินเลยนะครับแล้วก็อ้าวขยับตัวไม่ได้ <laughs> นะฮะอ้าวโอเคหายแล้วนะครับมาฮะผมจะลองสุ่มนี่ผลอะไรเนี่ยผลบาเลีย ผมสุ่มครั้งแรกผมได้ผลหนามคุณผู้ชมได้ผลอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่ฮะโอ้โหผลบาเลียครับผลเกลือนี่ เฮ้ยแต่ว่าผักบาเลียยิงไกลได้ก็ถือว่าดีนะฮะนี่ท่า2 Barrier Tower โอ้โหเป็นปึกเลยครับเป็นปึกเลยนะครับโอเคก็ต่อไปได้ผลอะไรมาดูกันเฮ้ย ผลแสง เย็ดเคเก็บไว้ก่อนเลยครับอันนี้จะกินเป็นผลสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับเฮ้ยผลบาลีเหรอเอ้าทำไมเป็นผลบาลีอ๋อบาเลียครับอันนี้ผลแสงผมเก็บไปแล้วครับเดี๋ยวผมค่อยกินนะครับเป็นผลสุดท้ายเลยมาต่อครับ ผลบาเลียนะครับโอ้โหบาเลียได้เยอะจัดเฮ้ย uncommon ผลอะไรวะ ลองผลหรือเปล่า กินเข้าไปฮะ ผลอินุเหรอ ด็อก ผลอะไรวะเนี่ยนี่ผลอินุเฮ้ย มีท่ายิงขึ้นนะครับท่า2คืออะไร ยิงขึ้นดาวเฮ้ยเหมือนเป็นการ slash เฟดนะครับนี่ฮะ flash slash นะฮะท่าไม้ตาย flash slash เฮ้ยผลปีศาจเยอะจริงนะครับผลไฟ นะครับได้ผลไฟมาโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับเอ้ยกินเลยดีกว่านะครับ จะเก็บไว้ทำไมนะครับผลไฟครับนี่ฮะมีละโอ้โหเหมือนจะมีท่าบินนี่ เยสเยสเวลาการบินนะครับนี่ฮะอย่างกับผีกระสือเลยครับแต่ว่าเหมือนไอรอนแมนมากกว่าเนี่ยนะนะฮะนี่ฮะ <laughs> skill แรกครับมาดูกันนะครับผม skill แรก Mera Attack นี่อุ้ย เป็นการพุ่งครับแล้วก็ท่าที่2ครับ Mera Tornado หุ้ยทำไมผมอ่านออกยิดเคผมนี่เซียนภาษาอังกฤษจัดเลย skill 3 Mera Beam นี่ Mera Beam คืออะไรวะ Mera Beam คืออะไรวะ แล้วก็ท่าที่3เลยท่าที่4ครับ Emperor ใช่ไหมโอ้โหเราที่มันเซียนอังกฤษจริงๆ Emperor Bomb นี่ฮะ Emperor Bomb นี่คุยวันนี้อ่านภาษาอังกฤษออกว่ะ นะฮะแล้วก็ไอ้ท่า Mesa Beam นี่เหมือนจะไม่ออกมานะฮะแต่ว่าผลไฟนี่ก็ถือว่าโกงใช้ได้นะครับมาฮะดูผลอื่นกันดีกว่าครับ มีระดับสีเหลืองนะผมได้แต่ สีม่วงนี่ฮะโอ้โหนี่ผลอะไรเนี่ยผลน้ำแข็งเอ้าเฮ้ยหายคามือนะครับ อันนี้ผลคิคิอันนี้เก็บไว้ผลคิคินะครับผมเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเอ้า ทำไมเก็บผลคิคิกลายไปเป็น ผลอินุเทนวะเนี่ยนะฮะโอเคต่อครับต่อครับ ผลอินุนี่คืออิโนสุเกะเหรอใช่ไหมแน่โอเคก็ตอนนี้ก็หมดตูดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกินผลปิกะเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะ ผลปิกะโอเคมีทั้งหมด4 skill 5 skill เลยนี่ skill ได้ครับ เป็นการยิง beam skill 2 Light Beam Light Beam Bullet เหรอ bullet bullet โอเคแล้วท่าที่3 Light Slash นี่ skill ที่4 Light Sword นี่ไหนดูสิดาบ อ๋อเป็นดาบลงพื้นนะครับนี่ฮะเป็นดาบลงพื้นนะครับนี่ Light Sword เยเท่ skill ตัว F นะครับผมนี่ฮะเป็นการบินเยเท่โคตรดีนะครับผลแสง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกาะต่างๆจะมีอะไรนะครับนี่ฮะ ซึ่งเกาะนี้ก็น่าจะเป็นเกาะเสกบอสนะครับมีบอสด้วยบอสเชงคูดนะครับเนี่ยบอสเชงคูดอ่ะสุกนะหมัดเดียวจอดนี่ เป็นไงบ้างเชงคูดก็เชงคูดแต่ว่าเอายังไม่ตายเหรอ เปิดยังโหด เลเวล350ตีมันไม่เข้าเลยนะครับโอเคนี่ก็คือบอสเชงคูดนะครับเดี๋ยววันหน้าค่อยมาตามล่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะอื่นกันดีกว่าเฮ้ยดูดิ เย็ดเก้โคตรเท่เลยครับผม หมัดสุกนะผสมผลแสง เกาะท้องฟ้าครับผมเกาะท้องฟ้านี่ เป็นไงบ้างเกาะท้องฟ้าครับเกาะท้องฟ้าก็ มีกระบองขายเป้านี่กระบองน่าจะขายด้านบนหรือเปล่าไม่มีครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดูเกาะต่างๆดีกว่าฮะดูเกาะทะเลทรายน่าจะมีของขายเดี๋ยวไปเกาะทะเลทรายดีกว่า เอาละครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เกาะแคนดี้นะเกาะลูกกวาดนะครับนี่ฮะเกาะลูกกวาดจะมีอะไรขายไหมมีตัวอะไรไม่รู้ครับ ฟูดแมนนะครับฟูดแมนนะครับข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่ามีตัว มอมนะครับเป็นบิ๊กมัมเปล่าบิ๊กมัมนะครับเลเวล500กันเลยทีเดียวเจียว นี่สู้ได้ด้วยนะครับ drop เป็นเลเวลแล้วก็ EXP นะครับไม่ได้ drop อะไรเลยนะครับโอเคก็มีอะไรขายไหมถ้ามีก็ถ้าใครที่มาแล้วก็เจออะไรขายก็บอกกันด้วยนะผมยังไม่เจออะไรขายในที่นี่นะครับ เอาละตอนนี้เรามาอยู่ที่เกาะอะไรไม่รู้ต้นไม้สีม่วงนะเกาะนี้ก็จะดูหมอกหมอกเบอร์เกาะลิงนะครับเกาะ jungle นะครับผมนี่ฮะ เกาะ jungle แล้วก็มีอะไรขายด้วยนี่อะไรขายวะเนี่ย คาตานะ เฮ้ยคาตานะคู่นะครับกินแล้วตัวเตกวะเนี่ยโอ้กินเรียบร้อยแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวซื้อทุกอย่างเลยดีกว่าอันนี้คือ อะไรวะอ่านไม่ออกนะฮะเป็นดาบคาตานะนะครับผม มีขายอยู่2อย่างนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองใช้ดูฮะปึ๊บลองใช้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายดีกว่าครับที่นี่มันหมอกหนาเกินไปฮะมองไม่เห็นครับผมอ่ะนี่ฮะคาตานะคู่ครับผม ท่าแรกเลย slash นี่เป็นการ slash การระบาดนะครับผมมาดูดาบนี้ก็ดีกว่าครับดาบอะไรไม่รู้ฮะ นะคาดว่าน่าจะตึงน่าดูครับดาบนี้นี่ มาฮะอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> What the fuck ดาบเหน็บตูดนะฮะ skill น่าจะออกมา4อย่างนี่ <laughs> ดาบเหน็บตูดนะฮะ skill ไม่มีเหรอเอ้าทำไมไม่กดอะไรไม่ออกมาเลยครับหรือว่าเราต้องฆ่าตัวตายก่อนนะครับ ไอ้เหี้ยดาบเหน็บตูดครับWhat the hell นี่มันดาบอะไรกันเนี่ยนะครับอ่ะ โฟคาตานะเปล่านี่โฟคาตานะนี่ เป็นการยิงกระบาดไป4อันนะครับผมนี่ฮะดาบเหน็บตูดอุ้ยบรรยากาศหมอกจัง หรือว่ามันจะมีอะไรเกิดมาหรือเปล่าครับบรรยากาศหมอกจังอะนะครับ เอาละครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในเมืองอาราบาต้านะคุณผู้ชมโอ้โหแต่ว่าหมอกทะเลทรายนี่หนาจัดเลยนะฮะนี่ตรงนี้มีของขายด้วยนะคุณผู้ชมนี่ฮะ ตรงนี้โอ้โห10 ล้านเลยเหรอเอาไม่ใช่10 ล้านเหรอ10,000 บาทโอ้โหนึกว่า10 ล้านนะครับอ่ะซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีครับนี่ตรงนี้ราคา 15,000 นะครับโอเคซื้อเรียบร้อยแล้วเกาะทะเลทรายมีอะไรหรือเปล่า น่าจะไม่มีอะไรนะครับเกาะนี้นะครับน่าจะเป็นที่ฟาร์มเวลนะฮะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูพลังของดาบที่เพิ่งซื้อมานี่ ดาบโจรสลัดแน่เลยไม่น่าเก่งเท่าไหร่นี่ ก็น่าจะเป็นดาบธรรมดาครับแต่ว่าโอ้โหลวดลายมันเท่ดีนะลวดลายมันเท่ไม่น่าเป็นดาบธรรมดาเลยนะเนี่ยโอเคแล้วก็ skill แรกครับเป็นการยิงคลื่นนะครับนี่ฮะตาม step เลยนะครับราคาถูกด้วยนะครับแล้วก็โอ้ยอันนี้เป็นดาบคู่ เฮ้ย เย็ดเค นี่ skill เฮ้ยถือว่าสวยอยู่ฮะ โอ้มี2 skill เหรอท่าแรกเป็นการยิงคลื่นกระบาด slash ส่วนท่า2ว่าไงฮะ slash slash ชูโซน โอ้เป็นการตัดรอบเป็นการตัดนะครับศัตรูที่อยู่ใกล้เราก็จะโดนโจมตีนี่ โห monster อย่างตีแรงเลยครับแต่ที่ไหนได้ผมไม่ได้อัพค่าเลือดนะครับผมอ้าวทำไมเกาะนี้มันกลายเป็นหมอกเหมือนเกาะทะเลทรายแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะอ่ะโอเคก็เกมนี้ก็มีของอะไรให้หาเยอะเลยแล้วก็มีบอสอัญเชิญเพียบเลยนะคุณผู้ชมแต่ผมยังเชิญบอสไม่เป็นจักตัวนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเล่นไลฟ์สดกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวหาตังค์มาสุ่มผลปีศาจกับคนดูนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า